มาตรา 211 ในเวลาที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้นก็ดี หรือในเวลาที่กำหนดไว้ให้เจ้าหนี้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา 209 นั้นก็ดี ถ้าลูกหนี้มิได้อยู่ในฐานะที่จะสามารถชำระหนี้ได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าหนี้ยังหาผิดนัดไม่ มาตรา 211 นี้ เป็นข้อแก้ตัวของเจ้าหนี้ว่าตนยังไม่ตกเป็นเจ้าหนี้ผิดนัด ทั้งนี้เพราะโดยหลักตามมาตรา 207 ถ้าลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ และเจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นั้นโดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด แต่ถ้าเจ้าหนี้มีข้อแก้ตัวตามมาตรา 211 เจ้าหนี้ก็ยังหาผิดนัดไม่ กล่าวคือ เจ้าหนี้สามารถอ้างข้อแก้ตัวได้ดังนี้ 1. ถ้าในเวลาที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้น ลูกหนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสามารถชำระหนี้ได้จริง เจ้าหนี้ก็ยังหาผิดนัดไม่ ข้อ 2 ในเวลาที่กำหนดไว้ให้เจ้าหนี้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตรา 209 ถ้าลูกหนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะที่สามารถชำระหนี้ได้อย่างจริงจัง เจ้าหนี้ก็ยังหาผิดนัดไม่ มาตรา 212 ถ้ามิได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ก็ดี หรือถ้าลูกหนี้มีสิทธิที่จะชำระหนี้ได้ก่อนเวลากำหนดก็ดี การที่เจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราวไม่อาจรับชำระหนี้ที่เขาขอปฏิบัติแก่ตนได้นั้น หาทำให้เจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดไม่ เว้นแต่ลูกหนี้จะได้บอกกล่าวการชำระหนี้ไว้ล่วงหน้าโดยเวลาอันสมควร มาตรานี้เป็นเรื่องเจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราวที่จะไม่รับชำระหนี้ ซึ่งถือเป็นข้อแก้ตัวของเจ้าหนี้ได้ว่าตนยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัด ซึ่งความตามมาตรานี้แยกอธิบายได้เป็นสองกรณีคือ 1. กรณีที่เป็นหนี้ที่ไม่ได้มีกำหนดเวลาชำระกัน คือกรณีตามมาตรา 203 วรรคแรกประการหนึ่ง 2. กรณีลูกหนี้มีสิทธิที่จะชำระหนี้ได้ก่อนกำหนด ตามมาตรา 203 วรรคสองอีกประการหนึ่ง หนี้ทั้งสองประการดังกล่าวข้างต้น ในแง่ของลูกหนี้ ถือว่าลูกหนี้มีสิทธิขอปฏิบัติการชำระหนี้ได้โดยพลัน กล่าวคือจะชำระหนี้ทันทีเมื่อก่อหนี้ขึ้นแล้ว หรือจะชำระหนี้เมื่อใดก็ได้สุดแต่ความปรารถนาของลูกหนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าหนี้จึงไม่อาจรู้ตัวล่วงหน้าว่าลูกหนี้จะมาขอปฏิบัติการชำระหนี้เมื่อใด เพราะฉะนั้นหากเกิดกรณีที่ลูกหนี้มาขอปฏิบัติการชำระหนี้ แต่เจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราว ไม่อาจรับชำระหนี้ที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการแก่ตนได้นั้น กฎหมายในมาตรา 212 นี้จึงกำหนดว่าหาทำให้เจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดไม่ ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมแก่ฝ่ายเจ้าหนี้นั่นเอง เพราะถ้ากฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้เช่นนี้แล้ว ลูกหนี้อาจจะใช้สิทธิโดยไม่สุจริตได้ เช่น หาโอกาสมาชำระหนี้ตอนเจ้าหนี้ไม่อยู่บ้าน เป็นต้น ซึ่งเจ้าหนี้จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมาก เนื่องจากไม่มีโอกาสรู้ตัวล่วงหน้า แต่อย่างไรก็ตามตอนท้ายของมาตรา 212 ก็มีข้อยกเว้นไว้ว่า เว้นแต่ลูกหนี้จะได้บอกกล่าวการชำระหนี้ไว้ล่วงหน้าโดยเวลาอันสมควร ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ก็ต้องถือว่าเจ้าหนี้ได้รู้ตัวล่วงหน้าแล้วว่าลูกหนี้จะมาชำระหนี้เมื่อใด ถ้าเจ้าหนี้ไม่อยู่รอรับชำระหนี้ ก็ถือว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด ไม่อาจจะอ้างเหตุขัดข้องชั่วคราวตามมาตรา 212 นี้ได้ ข้อสังเกต คำว่าโดยเวลาอันสมควรในที่นี้ไม่มีกำหนดแน่นอนตายตัวว่าต้องเป็นเวลานานเท่าใด จึงต้องพิจารณาตามพฤติการณ์เป็นเรื่องๆไป เช่น บางกรณีแค่เวลาเพียง 1-2 ชั่วโมง ก็อาจถือได้ว่าเป็นเวลาอันสมควรได้ และอีกประการหนึ่ง คำว่า เหตุขัดข้องชั่วคราว จะต้องเป็นเหตุขัดข้องที่ถึงขนาดจริงๆด้วย หากเป็นเพียงเหตุขัดข้องเพียงเล็กๆน้อยๆ เช่น ติดธุระเพราะนัดเพื่อนไปกินข้าวนอกบ้านไว้ ก็ไม่อาจยกขึ้นมาเป็นข้อแก้ตัวได้ และเมื่อเหตุขัดข้องชั่วคราวดังกล่าวได้พ้นไปแล้ว เจ้าหนี้ก็จะต้องรับชำระหนี้จากลูกหนี้ มิฉะนั้นก็ถือได้ว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด